สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆกันนะคะ เริ่มต้นโดยการปริ้นเป็นแผ่นออกมาแบบนี้แล้วก็ตัดค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะพับนะคะ พับทั้งสองข้างของกระดาษที่เราตัดไว้นะคะ จากนั้นเราก็เอากาวสองหน้าแบบบาง มาแปะตรงกลางก่อนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ตัดยาวมาหน่อยประมาณ 7 ถึง 10 เซนนะคะ แล้วก็แปะตรงด้านข้างขอบบนล่างแล้วก็ด้านข้างหนึ่งข้างนะคะ จากนั้นลอกกระดาษออกแล้วเราก็เอากระดาษลังเก่าๆเนี่ยที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ มาแปะตรงกลาง เพื่อที่จะให้มันนูนนะคะ แล้วเราก็ลอกกาวออก เอาเหรียญใส่แล้วก็พับ ใช่ค่ะ พับทั้งสองข้างเข้าหากันแบบนี้ จืดๆๆๆ พับให้เรียบร้อยค่ะ พับรีดให้ติดกันแน่นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็บีบข้างนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานของเรา อนุโมทนาบุญนะคะ